นี่นะครับมุมมีโอ้โหสุดยอดเลยครับความสวยงามน,นะครับจะมีตึกสูงๆแบบนี้ล้อมล้อมตึก k ิงพาวเวอมหานครนะครับนี่ครับโอ้โหข้างบนนี้ก็มีคนอยู่นะครับนี่ข้างบนนู่นเนาะสวยงามจริงๆครับนม่มนี้ นะคตึกสูงรับฟ้าเลยครับรถไฟสัยโคนะครับ,บ,รบโอ้ว oh. oh. ิ่งมาจากต้นทางบางว่านะครับที่เข้าสู่สถานีช่องลมซีครับ ี้ก็จะเป็นตึกทิง g p ว w มาอาละกรน,นะครับนี่โอ้โหมีคนอยู่ข้างบนด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้ตอมกาอยู่ที่สถานีส่องนุ่นซีนะครับน,นี้ตอมจะพาทุกคนมาเดินส้มบรรยากาศยู่ที่สถานีส่องนุ่นซีนะครับยามค่ำคืนนะครับผม หลังจากเราไม่ได้มานานแล้วนะนี่ครับโอ้โห,โโหมีเตตึ่นูุๆง,งนะครับอันนี้ก็เป็นอาคารสาทรสแครนะครับตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่6โมง30นาทีนะครับของวันที่19น,นี่ครับเ,เป็นย่านธุรกิจนะครับ นะครับย่านนี้เป็นย่านธุรกิจนะครับจะเดินมากย่านนี้ครับตอนเย็นนะครับโอ้โหมีตะตึกสูงๆรับฟ้าเลยนะครับ มีแต่เป็นสุงๆนะครับนี่โอ้โหอากาศเย็นสบายเลยครับตอนเย็นโอ้โหมีสวนให้ด้วยนะครับนี่อย่างสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับมุมมีโอ้โหสุดยอดเลยครับความสวยงามน,นะครับจะมีตึกสุงๆแบบนี้ล้อมล้อมตึกคิงพาวเวอมหานครนะครับนี่ครับโอ้โหข้างบนนี่ก็มีคนอยู่นะครับนี่ข้างบนนู่นเนาะสวยงามจริงๆครับในมุมนี้ๆๆ โอ้รถไฟบิ่งสไลด์โค้งนะครับ นะครับตึกสูงรับฟ้าเลยครับ สวนสาธารณะซ่องนนทีนะครับเราก็ไม่ได้มานานนะนะโอ้โหเย็นสบายเลยครับมีลมด้วยนะครับ นี่นะครับสวนแห่งนี้ งยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับต้นไม้ก็ออกเคกี้ยวกะจีนะครับ นี่จะตึกสูงๆแล้วครับญาตินี่ครับข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับมาเดินเล่นในสวนนะครับนี่ครับโอ้โหก็จะมีกล้องมงจรปิดด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับตอนเย็นๆนะครับลมเย็นสบายนะครับพามาชมความสวยความงามนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ตอมก็จะได้จบคลิปไปเพียงทีเด้อพี่น้องกะนฝากกดซับสไคร e กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาทำคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับคลิมลาเจอกันพี่น้อง